ตอนนั้นเรายังขี่เรือมาตาบ้านเรา
โอ้ยบ้านหมู่บ้านอยู่พุ่น
เออเพิ่นขี่เรือมา
เอาทำท่าจำมึงดู
ไป จำก็บ่คือหรอกจำเขาฟังมานี่
เอาไปใคร
พายเรือเขาฟังอ่ะนี่
กำลังเอาเขาฟังเนาะ
อย่าไปถ่ายเอาหัวมันที่หลังจะถ่ายเอาแกตั้งขุน
เอาจ้ำแล้ววิดีโอแล้วบัดนี้ อ้าว อาวุธครับพายเรือไปส่งแยกของฟังศรีสะเกษตอนนี้ทางอุบล ศรีสะเกษ พายแยกของสยามพี่น้อง กลับมาแล้วครับ
ย่านตั้งแต่ยามนั้นเนาะ ย่านแต่ยามมัน
โอเคเมื่อย
จังหวัดอันนี้ฉันมาถึงน้ำแห้งมันได้อย่างไร
มันลุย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 เนาะ
งามนั่นมาง่าแรงมันลงหลายลงหลายพุ่น
มันมีคนบ้านอีก
บ่ลง
เป็นหู
อันนี้ของ
เอาปลาขึ้นแล้วครับ
บ่ว่าถึงเที่ยง
พ่อไปกันนะ
ไปขึ้นไป
กับมาห้ามมาเสียงกัน
มัด
เชือกมัด
มัด
เชือกมันนอกบอลสลิง
มัด
เอาเชือกมาซื่อๆเด้
มัด ไอ้มัด ไอ้มัด เออที่บุ่มบับลงหันเด้อนั่นเด้อ
แต่คอยน้ำแห้ง
แต่ทายางก็บ่คือแล้วนั่น เรือนี่เป็นตาย้านอยู่แต่ว่าเรือนี่ผมบ่เป็นตาย้านนี่เรือไม้นี่
เรื่องไหนที่เขาย
เรือไม้นี่ขี่อันนั้นกว่าเรืออันนั้นอีก
เอาเรือนี่มันสิขี่ยาก
แม่น
มันเบา
มันเบามันบ่เกิงคือจั่งอั่นเรือไม้แหม
เรื่องใหม่มันแหน่น
แต่เขาก็สิเฮ็ดเกิงอยู่นั่นล่ะแต่ว่าพูดถึงว่าผมขี่ยาก
มีแนวเสียบ เหล็กเสียบไอ้ ปักหลักนี่ที่มีขายอยู่เลยแต่ว่า
คันคนสมัยโบราณมาเห็นก็สิว่า เขาเอาไม้อิหยังมาเฮ็ดสิว่า
ขึ้นได้บ่ล่ะ
คนโบราณน่ะดี คนโบราณน่ะ
มีแต่คนโบราณติอยู่นี่
คนโบราณน่ะคือ
ปูน
เอาฟังคุณมันน่ะ
เออขี่เรือไปฟังพุ่น
ฟังพุ่นเพิ่นว่าถ้าฟังนี่สิพายเพิ่นว่าต้องขี่ไปฟังพุ่นป่าอยู่ข้าฟัง
เขาข้ามจังหวัดบ่
อืม
หาเห็ดข้ามใช่ไหม
ไปฟังศรีสะเกษ เขามีเฮ็ดได้หยังที่ออกตอนเนี่ย
เห็ดขมเห็ดตับเต่า
เฮ็ดก็เอา
โอ้เห็ดกอ
ว่ามันถามไปฟังพุ่นโพด เห็นแต่สิมันก็ขึ้น
แต่ว่าทั้งขุนมัน ต่ำเนาะ
มันไกลอยู่เนาะ
กระตั้งสองกระตั้ง
นี่มันมาจอดกันเหรอวะพี่มันเลยเป็น แบบใหญ่เนาะกว้างเนาะ
อันนี้แม่น้ำอิหยังกะ
แม่น้ำมูล ก็ยังว่าซี่มันไหลลงมูล มูลแล้วก็ไหลลงโขง
ที่ไรเจอกันอยู่พุ่น
อยู่หม้องมันง่างบ้าน
บ้านเพิ่นนั่นแหละครับ
ตอนเข้ามาตอนเพิ่นก็พายเรือมาแตะบ่มาตะบานมาขึ้นนี่
มาขึ้นนี่
หึ ตอนนั้นเรามาตั้งแต่พูนเราบ่ได้พายเรือเราขี่รถแล้วเรือเครื่อง
เออเรือ
มาตั้งแต่ในพุ่น มาตั้งแต่
หมายความว่าแถวนี้เป็นที่หน้า
แม่นครับ มาตั้งแต่อันพุ่นน่ะ
แม่นหน้า
อิหยังก็เพิ่นไปในเมืองแหมเพิ่นไปซื้ออะไหล่อิหยังไปอย่างหนึ่งนี่แหละ
โอ้เพิ่นไป ซื้ออะไรอยู่ในอุบล
อืม
โอ้เพิ่นมา
ไปซื้ออะไหล่เนี่ยแหละเพิ่นก็เลยขี่เรือมา
มันบ่วิ่งเหรอมันนอนกลางคืนมันก็สิโยกเยกไปสิเนาะ
ฮ้วย
มันก็ขึ้น
บ่ได้ผมอยู่บ่ได้ วิ่งโลด โซลาร์เซลล์
นั่นแหละก็เสาหัวลงหนีเนาะ หัวก็อยู่น้ำริม
ลงได้อยู่
มันลงได้ก็สิมีหม่องลงอยู่ตัว
ลงไส
ก็ให้เราเฮ็ดตุนหลุดลงมา
เออมันเขาจะเอาปลาขึ้นลง
ไส บ่เดะ
ดึงให้มันตุนหลุดเด้
ก็ไปเบิ่งไงมันเป็นอันแยงได้นั่น
เป็นแยงให้มันไหลลงแม่นบ่
มันก็เอาอาหารสัตว์ลง
อืม
ปลาลง
เอ้า มาแล้วอีกลูก
ว่าอันนั้นใส่ ดึงสลิง
เออใส่ลอกดึงขึ้นครับ
ใส่ลอกแต่ว่าตัวนี้
กลับกี่โมง
สไลด์ลง
ต้องไปอุบลอีกนี่ ต้องเข้าไปในอุบลอีก ฮะ ว่าแต่ว่ากลับอยู่ ไปขึ้นไปไปเฮ้ยเอามือมาจับกันดิจับมือกันดิอุ้ย อุ้ย
ไปก่อนนะ
ไปขึ้นไป
แป๊บหนึ่งเหนื่อย
เอ้าแล้วจะลงมาทำไม แบตพ่อจะหมดแล้วนี่
แค่เดินมาเฉย
แบตพ่อจะหมดแล้วไม่มีตังค์แล้วนะในโทรศัพท์ มันต้องกด
ตะกี้ไปออกลาดตระเวนนั่นนะไปกินโอ้ยสี่ชั่วโมง ยากยากแล้วมันไหล น้ำ
ตายข้ากับตัวสิแล้วยังไม่หอดขาสั่นเด็ดๆๆอยากครับ
โอ้ยขนาดคอย
ไปมือน่ะมันกำลังออกไปน้อย เฮ็ดบ่กำลังออกตอนมือผมมือก่อนก่อน ปั๊บปั๊บ
เฮ็ดก้อนเหรอครับ
เฮ็ดทางลงใหม่นะแบบว่าให้มันสั้น
แล้วชินแล้วเนาะ